สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะก็ ตอนนี้โท1มาถึงบ้านกรวดแล้วครับ <laughs> ก็ย้ายมาลั่นบ้านกรวดนะฮะ <coughs> ทำไมมาถึงก่อนเขาแมคโครอยู่ไหนอะ ฮัลโหล แมคโครอยู่ไหน เอามาก่อนนี่ ทำบาป
ออกมาตั้งนานแล้วแต่ว่ามันจะแวะบขส
ทำบาปจานชูเหรอ ได้กี่เที่ยววันนี้
สี่เอง
โอ้ยครึ่งวันไม่ใช่เหรอไม่ถึง
วันหนึ่งอะ
วันเนี้ย
ก็มาเพิ่งเสร็จเมื่อตอนบ่าย 3
บอ <laughs> ไอ้นี่ลำเหรอ กินดีอยู่ดี เฮเซตินอยู่ร้านประเสริฐเมื่อกี้
เราบอกเลยไหม
เป่าได้ เสร็จตั้ม
นู่นแฟนพี่ตั้มมา
ฮะ
ไปส่งแฟนพี่ตั้มบขส
ใครไปส่งแฟนพี่ตั้ม
พี่ตั้มพาแฟนมาอยู่ด้วย
นี่แล้วตอนนี้แฟนอยู่ไหน
กลับแล้ว
เสียดายอ่ะ แฟนเสียตั้มกลับก่อนนะเสียดายไม่ได้ป่วน
มาไป
เอ้า
ห้องน้ำปวดขี้
บ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอได้โทษโทษไอ้นี่เดินมาชนเฉยโทษเฮ้ยห้องน้ำหญิง <laughs> ตอนนี้ก็เหลือแต่จานชูไม่รู้ถึงไหนครับโดนทิ้งนะ ก็เสียใจสำหรับคนโดนทิ้งนะจานชู <laughs> ก็ได้ข่าวว่าจะมาวิ่งงาน13ไร่นะครับ เราก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะ ก็เห็น2คันแล้วเอ้ย ผมเห็นทอทงมาถึงบ้านแล้วเมื่อกี้มาถึงก่อนคนอื่นเลย ผมผ่านหน้าบ้านทอทงอยู่แต่ไม่ได้ถ่ายนะ เพราะบ้านทอทงกับบ้านผม อยู่ห่างกัน แค่ ไม่ถึง2กิโลครับ ไม่ถึง2โล ก็ผ่านไปเห็นรถจอดหน้าบ้าน โอ้ <laughs> แล้วเราสองคนนั้นออกจากห้องน้ำก่อน ไม่แต่อันนี้ไม่เหมือนน้ำยาเราไม่ใช่นี่
เออแต่มันเกาะไม่เยอะ
นี่ไง ถ้าเป็นน้ำยาเราเหนียวมือแล้ว ยกดิ เราไปตามก่อนยกสองคนก็ยากอยู่ ถ้าได้วิ่ง ปากบ่อแบบว่า ขับแมคโครตัวเองแล้วก็วิ่งดินตัวเองเนี่ย สมมติเด็กน้อย อายุ10 ขวบแบบตัวเล็กๆขับแมคโครให้อย่างนี้แล้วยกหัวกัน <laughs> เนี่ย เหลือใครวะพี่อ้ำมาอย่าง ฮานนท์
กลับมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
โคตรแรงอ่ะตกใจหมดเลย
ใจหมด
ครับ ก็เดี๋ยวรอสมาชิกจะมีใครเข้ามานี่อีกไหม ไปบ้านเท่าแก่มาแล้วเลย
เข้าบ้านหมดแล้ว
บอก นอนไหนนอนบ้านเท่าแก่
มา
ยกไหวไหมสองคน เฮ้ยแปลงหน้าแปลงหน้า เฮ้ยแจ๋ว
โล
เฮ้ยมาไหมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
วิ่งเข้าจังหวัด
เฮ้ยลูกผสม โอเคครับพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้มีอะไรมากครับตอนนี้เราก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับมาลั่นบ้านกรวดนะเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ถ้าอยู่ตรงนี้เนาะ